นิทานเรื่องปุ่มลับในโลกกลับหัว เด็กคนหนึ่งชื่อว่าลิกิ เขาเป็นเด็กที่ชอบบ่น บ่นตั้งแต่ตื่นนอนว่าทำไมต้องแปรงฟัน บ่นว่าทำไมข้าวเช้าต้องเป็นแต่ไข่ดาวทุกวัน บ่นว่าโรงเรียนมีแต่เรื่องน่าเบื่อ และที่สำคัญ เขาบ่นแม้กระทั่งเสียงลม ทำไมมันพัดผิดทิศ วันหนึ่งขณะที่เขากำลังนอนกลิ้งอยู่บนเตียง ก็ได้ยินเสียง ติ๊ก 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 พอมองไปใต้เตียง เขาก็เห็นปุ่มเล็กๆสีแดง มีคำว่ากดเมื่ออยากเปลี่ยนโลก แน่นอน ลิกิกดทันที ทันใดนั้นโลกก็เปลี่ยนไปจริงๆ ทุกอย่างกลับหัวหมด ต้นไม้โตจากฟ้า แม่น้ำไหลจากบนลงล่างอย่างแปลกประหลาด แมวเหมียวพูดได้ แต่กลับพูดกลับคำ หวัดดีกลายเป็นดีหวัด และคนที่เคยยิ้มกลับเดินคว่ำหน้าตลอดเวลา ลิกิจะคุยกับใครก็ไม่มีใครเข้าใจ แม้แต่ขนมที่เคยหวานก็กลายเป็นรสเผ็ดจี๊ดจนลิกิร้องจ๊าก โอ้ยโลกนี้มันบ้าไปแล้ว ใครก็ได้พาฉันกลับไปที เขาวิ่งกลับไปที่เตียง แต่ปุ่มหายไป มีเพียงเสียงลึกลับดังขึ้น ทุกโลกมีด้านที่ดี ถ้าเธอเรียนรู้จะมองอีกด้าน ลิกินิ่งไป เขาเริ่มสังเกตว่าในโลกกลับหัวนี้แม้จะวุ่นวาย แต่ผู้คนก็ไม่บ่นเลยแม้แต่คนเดียว ทุกคนยิ้ม แม้แต่จะเดินกลับหัว ทุกคนขอบคุณ แม้ข้าวจะรสเผ็ด ทุกคนช่วยกัน แม้จะฟังไม่รู้เรื่อง ลิกิค่อยๆหยุดบ่น แล้วเริ่มมองหาสิ่งที่ดีในทุกเรื่องแทน ไม่นานปุ่มก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเป็นปุ่มสีฟ้า เขากดลงไปและกลับสู่โลกปกติอีกครั้ง แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่กลับมาเหมือนเดิม คือนิสัยขี้บ่นของเขา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบางครั้งเราไม่ต้องการโลกใหม่ แต่แค่ต้องการมุมมองใหม่กับสิ่งเดิมๆเท่านั้นเอง ถ้าหนูๆชอบนิทานเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดนิทานสนุกๆในตอนหน้านะจ๊ะ สวัสดีจ้า